สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Military สยามวันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถที่รวมเอาความคลาสสิก ความแกร่งและการอัปเกรดสมัยใหม่ไว้ด้วยกัน นั่นก็คือ Mitsubishi Jeep J53 รุ่นใหม่ของไทยคันนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่คือเรื่องราวของตำนานทางทหารที่ถูกชุบชีวิตขึ้นมาอีกครั้งในยุคใหม่ Jeep J53 มีชื่อเสียงในด้านความทนทานมาจากสายเลือดของวิลลี Jeep ในตำนานและเวอร์ชั่นไทยที่ปรับโฉมใหม่นี้ได้รวมเอาสไตล์ดั้งเดิม ความแข็งแรงและเทคโนโลยีร่วมสมัยมาผสมผสานไว้อย่างลงตัว เริ่มต้นกันที่ภายนอก Mitsubishi Jeep J53 รุ่นใหม่ยังคงดีไซน์ทรงเหลี่ยมแบบคลาสสิกที่ทำให้ Jeep กลายเป็นสัญลักษณ์โครงสร้างที่ดูมั่นคงบังโคลนเหลี่ยมฝากระโปรงเรียบและกระจังหน้าที่แข็งแรงสะท้อนภาพลักษณ์ความเป็นยานยนต์ทหารทันที ดีไซน์ยังคงกลิ่นอายดั้งเดิมแต่เสริมรายละเอียดทันสมัยเช่นไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมกันชนเหล็กเสริมความแข็งแรงและตัวถังสีด้านที่เพิ่มความดุดันแผ่นเหล็กของตัวรถถูกออกแบบให้ทนทานต่อเส้นทางสมบุกสมบันและสภาพแวดล้อมสุดขั้ว ช่วงล่างยกสูงและระบบกันสะเทือนแบบ Heavy Duty ทำให้มันดูพร้อมลุยทั้งสนามรบและการผจญภัยทั่วไปภายนอกจึงเป็นการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างความคลาสสิกและพลังสมัยใหม่ ภายในห้องโดยสารยังคงความเรียบง่ายและความทนทานตามสไตล์ทหาร แต่ก็เพิ่มความสะดวกสบายและฟังก์ชันการใช้งานเข้ามา เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุกันน้ำนั่งสบายและดูแลรักษาง่ายแผงหน้าปัดเป็นทรงเรียบตรงแบบดั้งเดิม แต่เสริมด้วยหน้าจอดิจิทัลสำหรับระบบนำทางและข้อมูลการขับขี่ ระบบปรับอากาศวิทยุสมัยใหม่พร้อมบลูทูธและพอร์ตชาร์จ USB ถูกติดตั้งมาให้ครบถ้วนเบาะหลังสามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ เรียกได้ว่าภายในยังคงความเรียบง่ายแบบทหาร แต่ก็ให้สิ่งจำเป็นสำหรับผู้ขับขี่ในยุคปัจจุบัน ในด้านสมรรถนะ Mitsubishi Jeep J53 รุ่นใหม่นี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรที่ขึ้นชื่อเรื่องแรงบิดและความทนทาน เครื่องยนต์นี้ออกแบบมาเพื่อรับมือทั้งเส้นทางวิบาก ทางชันและการใช้งานหนักอย่างต่อเนื่อง กำลังแรงพอสำหรับถนนไฮเวย์แต่จุดเด่นที่แท้จริงคือความสามารถในการลุยทุกสภาพถนนด้วยแรงบิดรอบต่ำที่ยอดเยี่ยม ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4x4 พร้อมเกียร์ช่วงสูงและต่ำช่วยให้ผู้ขับควบคุมได้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายหิมะป่าหรือในเมืองระบบกันสะเทือนและเพลาขับแบบเสริมความแข็งแรงช่วยเพิ่มสมรรถนะออฟโรดอย่างแท้จริง ด้านความปลอดภัย J53 รุ่นใหม่พัฒนาขึ้นจากต้นแบบทหารที่เน้นความอึดถึก แต่ขาดมาตรการความปลอดภัยเวอร์ชันนี้จึงเพิ่มระบบที่ทันสมัย เช่น ABS ระบบป้องกันลื่นไถลควบคุมเสถียรภาพและโครงสร้างป้องกันการพลิกคว่ำ โครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแรง พร้อมโซนดูดซับแรงกระแทกช่วยเพิ่มความมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยคู่หน้า คานกันกระแทกด้านข้างและโรบาร์ที่แข็งแรงเพื่อให้มั่นใจว่าผู้โดยสารจะปลอดภัยทั้งในการใช้งานจริงและการผจญภัย ในส่วนของจุดขายเฉพาะ Mitsubishi Jeep J53 มีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใครมันไม่ใช่แค่ SUV ทั่วไปแต่คือสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ที่กลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ รูปลักษณ์แบบทหารทรงเหลี่ยมทำให้โดดเด่นทั้งบนถนนและในสนาม การออกแบบที่สืบทอดจากอดีตผสมเข้ากับเครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้และสมรรถนะที่ลุยได้ทุกที่ทำให้ J53 แตกต่างจากรถออฟโรดทั่วไปโดยเฉพาะในประเทศไทยมันยังมีคุณค่าทางวัฒนธรรมและเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความอดทนและความภาคภูมิใจ มาดูเรื่องราคา Mitsubishi Jeep J53 รุ่นใหม่คาดว่าจะอยู่ในช่วงราคากลางของตลาด SUV ทำให้ผู้ที่ชื่นชอบสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ทั้งยังสามารถปรับแต่งหรือสั่งอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมได้ตามต้องการ เมื่อเปรียบเทียบกับรถออฟโรดสมัยใหม่ที่ขาดเอกลักษณ์และประวัติศาสตร์ ราคา J53 ถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้รับ สุดท้ายสรุปได้ว่า Mitsubishi Jeep J53 รุ่นใหม่ของไทยคือการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างอดีตและปัจจุบัน มันยังคงความเป็นจี๊ปทหารในตำนานแต่ถูกปรับปรุงให้ตอบโจทย์ความปลอดภัย ความสะดวกสบายและสมรรถนะในยุคนี้สำหรับคนที่ไม่มองหาความหรูหรา แต่ต้องการความแข็งแรงความดิบและเรื่องราวที่มีคุณค่า J53 คือคำตอบที่ใช่มันเหมาะสำหรับนักผจญภัยคนรักประวัติศาสตร์ หรือผู้ที่ชอบรถที่มีจิตวิญญาณเฉพาะตัว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรีวิววันนี้จาก Military สยามหากคุณชอบคลิปนี้และอยากดูรีวิวรถแนวทหารหรือรถหายากเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดินหน้าผจญภัยไปพร้อมกับความแข็งแกร่งและสไตล์